เอาเอาขึ้นมาขึ้นเองขึ้นเองสั้นเลยครับคนแขนสั้นเลย ได้ได้ครับได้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 
อืม
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดครับ
เออมันมันมัน
ถึงใจแห้งถึงใจแห้ง
มันดีขึ้นไปมันดีขึ้นไหมเนี่ย
รู้ดีขึ้นแบบ
ดีดีดีเลยเออ
สุดยอดเลย
ไปฟังใกล้ๆ
ดีขึ้น
แต่ก่อนผม
ครับนู่นเลย
อืม
ใส่คอนมาเลยนี่ผม
อ่า
ต่อแบบอันนี้ผมว่า เจอคอนนี่
เฮ้ยมันเป็นน้ำควันปะ
ผมรอความความหวังนี่รอมาโดนแล้ว
เป็นเป็นน้ำควันปะครับ เออ
ดังดีเลยสุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เรียกว่า
เออ
เฮาเรือคันใหญ่บัดนี้เฮา
เบ็ดดัง
เฮาเรือหก
ดังดี
ยังยัง
เอาเหลือขั้นใหญ่อีกครับ
เรือคันใหญ่เหลืออีกคันหนึ่งครับ
แมน
ขั้นใดอีกครับขั้นใดอีก
คันหนึ่งจอดอยู่บ้านครับล่อล่อ
มันมีอีกคันหนึ่งคันใหญ่อยู่บ้าน
โอ้
ตอนนี้ล่อล่อวันคืนชีพกันขึ้นมาครับ
โอ
รอแค่เครื่องปั่นไฟใส่
้
เรื่อง
ครับ
ครับครับ
ปั่นไฟหัวใจปั่นไฟ
กับ power
อ่า
power เสียหาใส่อยู่ครับเนี่ย
ได้ไหมครับพ่อเวอร์ได้ไหมครับ
ยังยัง
มีมีได้ครับมีได้
กำลังกำลังกำลังหาอยู่กำลังหาอยู่
แต่ว่าอย่าเส้นนะครับ เออ
โอ้ดังดีดังดี
นี่โคตรโคตรมั่นครับ
สุดยอดสุดยอด
โคตรมั่นเลยครับนี่ อ่ะ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ ศรีสะเกษนะครับ ก็มาถึงยามเย็นนะฮะ มาถึง มาถึงมืดหน่อยนึงครับหลงทางอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวถ่ายไปก่อนครับ ปาด นี่หัวก็มาคือกันครับ ก็แต่ละอย่างนะ
เอาไฟแบบไหนดีครับอันนี้อันนี้นะ อ่า
นี่ครับ โอ้เจ้าของรถบริการหน่อยครับ <laughs> นี่เลยครับ อันนี้คือ เซตที่มีในวันนี้นะเนี่ย นะ เอาพี่ มันมันมันคือห่อนนะครับเปิดประตูฝั่งนั้นนะครับ
เปิดเปิดเปิดได้เปิดพัดลม ยังไม่ได้ติดพัดลมครับผม
นี่ครับนี่เจ้าของครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ อยู่อยู่ที่ไหนครับนี่อยู่ที่ไหนครับ
บ้านบ้านกอเราครับ บ้านกอเราตำบลปราสาท
บ้านบ้าน
บ้านกอเราตำบลปราสาทอำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้ย บ้านเก่าเราครับ
บ้านบ้านกอเราครับผม
<laughs> บ้านก่อนเรา
บ้านกอเราครับผม
เออเออวันนี้ทำรถแห่อันนี้ทำขึ้นใหม่เลยใช่ไหมครับ
ครับทำขึ้นใหม่หมดครับ
นี่ทำใหม่หมดเลยนะครับเคยออกงานหรือยังครับหรือ
ยังยังครับ
ยังเลย
ครับ
โอ้
แต่ตอนนี้ก็
บอกเลยครับว่า
มีข่าวดีว่างานรองรับ จะจะหลายงานขึ้นแล้วครับ
โอ้มีงานแล้ว
เออ
มีงานมารอแล้วครับ
ครับมีรอแล้วตอนนี้ก็ร้อช่างจูนอยู่
โอ โอ้ช่างจูน
โบ๊ทออดิโออยู่
ช่างจูนลีลาอยู่ครับ
เออ
เพิ่งมาครับ
รอตั้งแต่เช้าครับตอนนี้มืดแล้วครับมืดแล้วมืดแล้ว
<laughs> เอ โอ้ นี่นี่ครับ ก็ชื่อชื่อรถแห่อะไรนะครับ
ประจักษ์ซาว
ลืมทำ ประจักษ์ซาว
บันเทิงศิลป์
ประจักษ์ซาวบันเทิงศิลป์ เออ บอกเลยว่าจัดเต็มใช้ตู้อะไรครับพาดูนะครับ นี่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 ด้านหน้า
ตู้เป็นของโชคชาลีครับผม
เออโชคชาลี
ครับ
กี่นิ้วครับนี่
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้วเลย
ครับ
โอ้โชคชาลียี่สิบเอ็ดนิ้ว
ครับแก
เขาเขาเรียกตู้อะไรครับ
เป็นตู้เทอร์โบครับออเดอร์ออเดอร์เก้า
ออเดอร์เก้า
ออเดอร์เก้าครับ
นี่นี่เห็นเห็นดอกอยู่นะครับนี่อยู่ด้านในนะฮะถ้าดอกอยู่ด้านนอกนี่น่าจะไม่ใช่ตู้ลำโพงครับ นี่แล้วแล้วเสียงกลางแล้วครับเสียงกลาง
เสียงกลาง
เสียงกลางเป็นตู้อะไรครับ เป็นฮอนโหลด
เป็น อ่าอันนี้
อันนี้จากค่ายไหนครับไม่เห็นแต่ไฟวะไม่เห็นตู้เลย <laughs> อ่านี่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  นี่นะฮะ เป็นฮอนโหลดนะครับปากโหลด ปากโหลดแล้วก็แหลมเป็นจรวดนะนี่จรวดนี่แหลมนะครับ นี่เป็นตู้ละสองดอก สองคูณสองนะครับ สองคูณสอง
ตู้ตัวละตู้ยัง
เนี่ย
ตู้ตู้ไหนเสียง
เนี่ยเสียงเสียงกลางหน้าพี่
เสียงกลางเป็น
มี
อเมซอน
มีซ่อนเนาะใช่
เออเมซอน
ครับ
อ่าใช่
อ่า
จับตู้เบสเป็นของโชคชาลี
โชคชาลี
ไว้ดอกลำโพงยี่สิบเอ็ดละห่ำไว้ไว้ห้า
อ๋อ อ๋อไว้ห้า
ครับ
โอ้ แม่แม่เหล็กสองชั้นใช่ไหมครับ
แม่เหล็กสองชั้นครับ
โอ้แม่เหล็กสองชั้นเลยโอ้หนักกล่องครับนี่พาดูเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นกี่เคครับนี่
เครื่องปั่นเดนโย เอเมนยี่ห้ายี่ห้าเคครับ
โอ้ยี่ห้าเคเลย
ครับราคาอยู่ประมาณที่สองแสนสาม
สองแสนสาม
ครับ
อ๋อ นี่เอาจังสี่แหละมันยังจบ <laughs> นี่ power amp ครับ power amp
Power amp เป็นของ
นี่
เอฟ เอ
เอ บี
ครับ อันนี้ จี เก้า ดี เก้า
อันนี้เก้าครับขับเบส
ขับเบสข้างละ
ข้างละสาม
ถ้าแน่นถ้าแน่นหนึ่งต่อต่อสองดอก
อ๋อโอ้มีสามแท่น
ครับใช้สามแท่น
นี่ครับแท่นละสองดอก
ครับ
แต่ก็แยกหน้าแยกหลังใช่ไหมครับ
แยกครับแยก
อ่ากลางแหลม
กลาง
ก็สี่ channel
ครับ
channel นะครับด้านบนนะฮะมิก
ไม่มีอะไรมากมายครับมิก เอ็ก แอร์ธรรมดา
มิกแอร์
กับสิบหก
บนก็ปลั๊กไฟ นะครับวันนี้ติดตั้งคอร์สครับนี่ อ่าดูตู้หลังนะครับ นี่ตู้หลังก็เหมือนเหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกันครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันข้างหลัง
ไว้ไว้ห้าครับไว้ห้า
อ๋อ อันนี้ก็ฮอนโหลดเหมือนกัน
ฮอนฮอนโดดเหมือนกันครับ
มีซอน นะครับดอกอะไรครับอยู่ในนั้น
คิดที่เฮด
เค ที เอช
ครับ
นี่ครับ มอง
แหลมก็ตองแปด
นี่แหลมจรวดตองแปดนะครับ เป็นกี่ทางครับสองหรือสามทาง
สามทางครับ
อ๋อสามทาง
ไม่มี network นะครับ
โอเคครับไม่มี network นี่เปิดข้างก็ได้ นี่ เปิดข้างก็ได้ จะจะเล่นดนตรีแนวไหนครับ
เล่นอิเล็กโทรนว่าจะไปซื้อกลองมามาลองอยู่ครับ
อ๋ออิเล็กโทรน
ครับ
ก็จะเล่นดนตรีสดด้วยก็จะเป็นพวกกลองไฟฟ้านะ
ครับ ครับผม
อ๋อ หมดหมดเท่าไหร่นะครับกระซิบหน่อยครับหมดหมดเท่าไหร่แล้ว
ประมาณหกหกแสนครับ
หกแสนได้ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ถือว่าโอเคนะ
ครับผม
ไม่ไม่
พอได้ไหมครับพอได้ไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้สเปคนี้หกแสนก็
พอได้นะ
ยัง ยังถือว่าโอเคอยู่พี่ ก็สมน้ำสมเนื้อเหมาะสม
วันนั้นยังเจอที่มหาสารคามอยู่เลย
<laughs> ไอ้ที่ผมขับแซงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เอ
สองปีนะไปนำเอามา
อ <laughs> นี่ฮะเดี๋ยวค่อยฟังเสียงกันครับเดี๋ยวตั้งค่าคอร์สแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ สุดยอดเลยเอาพี่ไฟไฟ อ่ะเดี๋ยวจัดให้แจ่มๆเลย
เกียร์แอดนะครับเพิ่นไหลสดหรือเพิ่นอัด
บอกเลยครับว่าอย่างแจ่มครับคันนี้ฮะ เอาเอาขึ้นมาขึ้นเองขึ้นเอง ขนแขนสั้นเลยครับขนแขนสั้นเลย เนี่ยเจ้าของครับ
ยอดเลยครับ
เออโคตรดัง ไหมฮะ
วันนี้โบ๊ทมาเองสุดยอดเลยสุดยอดแล้วครับสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม
เอาเอาไหมครับแบบนี้เอาไหมครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยเสียงอย่างนี้
ดังดีดังดีสุดยอด
เอา
สุดยอดแจ๋ว
สุดยอด
เอาเสียงสินะครับเสียงแบบนี้เลย
สุดยอดสุดยอดครับ
โอ
โอ้เจ้าเจ้าเอง
้
เสียงนี่โอ้
เดี๋ยวเต้นมั่นวะครับ
เต้นมันนั่นน่ะ
เออ
สุดยอดสุดยอด
เจ้าเลยเจ้าเลยแบบนี้
เจ้าเลย เออ
เออ
สุดยอดครับ
ออกมาเลยเตะนะครับ
เอาโอเคครับ
ตอนนี้เราก็มา
ให้ลองไม่เลยจะ
เทสใหม่เนาะ
ได้ได้ครับได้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 
อืม
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดครับ
เออมันมันมัน
เจ้า
ถือใจแห้งถือใจแห้ง
เออ
มันดีขึ้นไปมันดีขึ้นไหมเนี่ย
รู้ดีขึ้นแบบ
ดีดีดีเลยเออ
สุดยอดเลย
ไปฟังใกล้ๆ
ดีขึ้น
แต่ก่อนผม
ครับนู่นเลย
อืม
ใส่คอนมาเลยนี่ผม
อ่า
ต่อแบบอันนี้ผมว่า เจอคอนนี่
เฮ้ยมันเป็นน้ำควันปะ
ผมรอความความหวังนี่รอมาโดนแล้ว
เป็นน้ำควันปะครับ เออ
ดังดีเลยสุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เรียกว่า
เออ
เฮาเรือคันใหญ่บัดนี้เฮา
เบ็ดดัง
เฮาเรือหก
ดังดี
เอาเหลือขั้นใหญ่อีกครับ
ยังยัง
เรือคันใหญ่เหลืออีกคันหนึ่งครับ
เมน
ขั้นใดอีกครับขั้นใดอีก
คันหนึ่งจอดอยู่บ้านครับล่อล่อ
มันมีคันหนึ่งคันใหญ่อยู่บ้าน
โอ้
ตอนนี้ล่อล่อวันคืนชีพกันขึ้นมาครับตอนนี้
โอ
รอแค่เครื่องปั่นไฟใส่
้
เรื่อง
ครับ
ครับครับ
ปั่นไฟหัวใจปั่นไฟ
กับ power
อ่า
power เสียหาใส่อยู่ครับนี่
ได้ไหมครับพ่อเวอร์ได้ไหมครับ
ยังยัง
มีมีได้ครับมีได้
กำลังกำลังกำลังหาอยู่กำลังหาอยู่
แต่ว่าอย่าเส้นนะครับ เออ
โอ้ดังดีดังดี
นี่โคตรโคตรมั่นครับ
สุดยอดสุดยอด
โคตรมั่นเลยขั้นนี้
หมอลำนี่สุดยอดเลย